สวัสดีครับ วันนี้ผมต้นพรพลนะครับ ก็จะมาอัปเดตข่าว cryptocurrency ประจำวันที่ 23 กันยายน 2564 นะครับ โดยในวันนี้เนี่ยก็จะมีข่าวหลักๆ ที่ผมจะนำเสนออยู่ประมาณสัก 3 ข่าวนะครับ โดยในข่าวแรกเนี่ยก็จะเป็นข่าวของชาวเอลซัลวาดอร์นะครับที่ได้แห่มาใช้ Bitcoin ไปแล้วกว่า 25%นะครับ หลัง Bitcoin เนี่ยได้ถูกกฎหมายในประเทศเอลซัลวาดอร์นะครับ โดยในของประธานาธิบดีของเอลซัลวาดอร์เนี่ยก็ได้อัปเดตว่าตอนนี้ประชาชนของเขาเนี่ยใช้ Bitcoin ไปแล้วกว่า 25%นะครับ โดยได้ปล่อยแอปที่ชื่อว่า Chivo Wallet นะครับ โดยแอปนี้เนี่ยก็ได้ดาวน์โหลดไปแล้วกว่า 1.6 ล้านคนนะครับ หลังวันที่ 7 กันยายนที่เพิ่งประกาศว่าให้ Bitcoin เนี่ยถูกกฎหมายนะครับ Bitcoin นะครับยังไม่ได้รวมถึง cryptocurrency สกุลอื่นๆนะครับเขาจะใช้ Bitcoin ก่อน โดยตามปกติเนี่ย ของประชาชนชาวเอลซัลวาดอร์เนี่ยจะเป็นมีอยู่ตั้ง 70% เลยนะฮะที่ยังไม่ได้มี บัญชีธนาคารนะครับ ซึ่งการที่คน 25% เนี่ยได้เริ่มมีบัญชี Bitcoin เนี่ยผมถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับ ก็ผมคาดว่าน่าจะ ยอดการใช้ Bitcoin ในประเทศเอลซัลวาดอร์เนี่ยน่าจะทะยานพุ่งขึ้นเร็วขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับ เพราะว่านี่ก็เพิ่งเปิดตัวมาไม่กี่วันนะครับ ตั้งแต่วันที่ 7 กันยา ตอนนี้ก็วันที่ 23 นะครับ ก็มีการดาวน์โหลดไปแล้วกว่า 25% ของประชากรนะครับ โอเค ในข่าวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นข่าวของ Softbank นะครับ ที่ได้อัดฉีดเงินไปกว่า 680 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ลงทุนใน Sorare นะครับ ก็ Sorare เนี่ยก็จะเป็นแพลตฟอร์มเกมฟุตบอล นะครับ แล้วก็มีขายการ์ดฟุตบอลนั่นแหละ เป็นในรูปแบบของ NFT โดยในนี้เนี่ย ในเว็บ Sorare เนี่ย ก็ได้เขาเรียกว่ามีเครดิตจากเว็บ nonfungible.com นะครับ ได้ให้เครดิตว่าตัวแพลตฟอร์ม Sorare เนี่ยก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นเกมกีฬา NFT นะที่มียอดการซื้อขายหมุนเวียนเนี่ยในระบบมากที่สุดแล้วนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ย Sorare เนี่ยก็มีแผนที่จะเปิดสำนักงานใหญ่ที่สหรัฐอเมริกา แล้วก็จะมีแผนที่จะจับตลาดใน อเมริกันเกมต่อไปด้วยนะครับ โดย Sorare เนี่ยก็เป็นสตาร์ทอัพนะครับที่ก่อตั้งในปี 2018 ตอนนี้เนี่ยก็มีมูลค่าของบริษัทรวมอยู่ที่ 4.3 พันล้านเหรียญสหรัฐนะครับ แล้วก็เรื่องที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นนะครับ นอกจาก Sorare เนี่ยจะได้เงินการลงทุนจาก Softbank มาแล้ว 680 ล้านนะครับ ก็ยังมีนักฟุตบอลชื่อดังหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่จะมาร่วมลงทุนกับ Sorare ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเคราปิเก้หรือว่าริโอเฟอร์ดินานด์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข่าวต่อไปเลยนะครับ ข่าวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นของ eToro นะครับ โดย eToro เนี่ยก็ได้มอบเงิน 1 ล้านเหรียญให้กับโครงการ Good Dollar เพื่อส่งเสริม UBI ผ่าน cryptocurrency นะครับ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยทาง eToro เนี่ยเดี๋ยวต้องอธิบายก่อน eToro เนี่ยก็จะเป็นเว็บไซต์เป็นแพลตฟอร์ม การลงทุนนะครับ มันก็จะเหมือนกับโบรกเกอร์เนี่ยแหละครับ แต่ว่าก็จะเป็นชุมชนนักลงทุน คุณสามารถที่จะเข้าไป ลงทุนแบบว่าสมมุติคุณเห็นเพื่อนคนนี้ลงทุนเก่ง คุณก็ไปสามารถลอกได้ว่าเฮ้ยเราลงทุนตามคนนี้เลยไหมนะครับ ก็แล้วคุณถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เทรดเก่งอยู่แล้วนะ คุณสามารถที่จะเข้าไปเป็นนักเทรด แล้วก็ให้คนเนี่ยมาเทรดตามคุณนะครับ คุณก็จะได้เป็นเงินเดือนเข้ามาเลยนะครับ เว็บนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวมาต่อเลยนะ โดยก่อนหน้านี้เนี่ย eToro เนี่ยก็ได้มอบเงินบริจาคไปแล้วกว่า 58,000 ดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ ประสบความสำเร็จในโครงการนี้อย่างมากก็เลยขยายวงเงินเป็น 1 ล้านเหรียญดอลลาร์นะครับ ต่อมาเนี่ยเราจะมาเล่าถึงตัว Good Dollar นะครับ Good Dollar เนี่ยก็เปิดตัวในเดือนกันยายนนะครับ ด้วยความร่วมมือระหว่าง eToro แล้วก็ Axia นะครับ โดยตั้งใจที่จะทำ UBI นะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นรายได้พื้นฐานทั่วหน้านะครับ ก็ผ่านเหรียญ Good Dollar นะครับ ที่เป็นตัวก็จะเป็นตัว G แล้วก็มีตัวรูป เหรียญดอลลาร์นะครับ ก็โครงการนี้เนี่ยใช้เพื่อการเชื่อมช่องว่างความมั่งคั่ง และนำเสนอความรู้ทางการเงินนะครับ โดย CEO ของ eToro เนี่ยก็ตั้งใจว่าจะให้ผู้คนเนี่ยหลุดจากความยากจนนะครับ ด้วยการมอบโอกาสทางการเงิน แล้วก็ให้เข้าถึงตลาดทุน และก็โอกาสที่ดีในงานดิจิทัลต่างๆนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมีข่าวสำคัญอยู่ประมาณสัก 3 ข่าวประมาณนี้ที่ผมเตรียมมาให้ครับ หากเพื่อนๆถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ